ก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอเรื่องราวของ CLC ไปแล้วว่าพวกเธอต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง ในตอนนี้เราจะมารู้จัก Pentagon วงน้องชายที่เดบิวต์ตาม CLC มาติดๆ ซึ่งการเดินทางของพวกเขาก็น่าสนใจและต้องผ่านอะไรมาเยอะไม่แพ้กันเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของพวกเขาครับ อย่างที่ทราบกันแล้วว่า Pentagon คือวงบอยแบนด์จากค่าย Cube Entertainment แต่สิ่งที่น่าสนใจคือจุดเริ่มต้นของสมาชิกหลายๆคนวงนี้ มาจากค่าย Big 3 อย่าง SM JYP และ YG ต่างหาก โดยจินโฮ ปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนเป็นครั้งแรกในฐานะของจีโน่สมาชิก SM The Ballad ในปี 2010 โดยแม้จะยังเป็นเด็กฝึกในตอนนั้น แต่เขาก็ถูกเลือกเข้ามาในโปรเจกต์นี้เพราะ skill การร้องเพลงที่ไม่ธรรมดานั่นเอง แม้จะได้การตอบรับที่ดี แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้เดบิวต์กับวงใหม่ของ SM แต่อย่างใด และออกจากค่ายในเวลาต่อมา อีกด้านหนึ่ง กับรอบชิงการประกวดออดิชั่นนักร้องชายยอดเยี่ยมครั้งที่ 7 ของ JYP Entertainment ก็เป็น E h w e t a k หรือฮุย ที่ชนะการประกวดในครั้งนั้น และได้กลายเป็นเด็กฝึกของ JYP ไป แม้ว่าจะฝึกอยู่ระยะหนึ่ง ฮุยก็ได้ออกจาก JYP ไปในที่สุด ข้ามมาปี 2014 กับรายการ Mix and Match รายการที่หาสมาชิกบอยแบนด์กลุ่มใหม่ของ YG Entertainment ฮงซอก หนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่พลาดโอกาสถูกคัดเลือกให้เป็นสมาชิกของ iKON ไปอย่างน่าเสียดาย ก็ตัดสินใจออกจาก YG ไปในที่สุด หลังจากรับงานเป็นแดนเซอร์ให้ศิลปินรุ่นพี่ รวมถึงการรับเด็กฝึกต่างชาติเข้ามา ในปี 2016 Cube ก็พร้อมแล้วที่จะประกาศวงบอยแบนด์กลุ่มใหม่ต่อจากวงในตำนานอย่าง Beast และ B2B ขึ้นมา ซึ่งทางค่ายก็ได้มีรายการ Pentagon Maker เพื่อใช้ในการคัดเลือกเด็กฝึกผู้เข้าแข่งขันทั้ง 10 คน มาเป็นสมาชิกตัวจริงในตอนจบ และสมาชิกที่ถูกเลือกในตอนสุดท้ายได้แก่ จินโฮ ฮุย ฮงซอก ยอวอน ยูโตะ คีโน และอูซอก โดยพวกเขาจะได้เดบิวต์กับวงที่ชื่อว่า Pentagon ซึ่งมีกำหนดการจะเดบิวต์ในวันที่ 16 กรกฎาคม แต่ก็เปลี่ยนเป็น 23 กรกฎาคม จนสุดท้าย Cube ก็ออกมาบอกว่าแผนเดบิวต์ของวงต้องเลื่อนไปก่อน เนื่องจากปัญหาภายใน เรียกได้ว่าสมาชิกวงเจอกับปัญหาตั้งแต่ยังไม่ทันเดบิวต์เลยทีเดียว
Gorillas suddenly appeared in the middle of the city.
Gorillas appeared in downtown today.
แต่ในที่สุดวันที่ 10 ตุลาคม 2016 Pentagon ก็ได้เดบิวต์ โดยคราวนี้ไม่ได้มีสมาชิกแค่ 7 คน แต่เป็นการเดบิวต์สมาชิกทุกคนที่เข้าแข่งขันใน Pentagon Maker ซึ่งอีก 3 คนก็คือ อีดอน ชินวอน และเหยียนอัน กับมินิอัลบั้มแรกในชื่อเดียวกับวง พร้อมเพลงโปรโมทนามว่า Gorilla มินิอัลบั้มแรกชุดนี้พีคอยู่ที่อันดับ 7 ใน Gaon Chart และทำยอดขายไปได้ทั้งสิ้น 19,000 ชุด นับว่าเป็นการเดบิวต์ที่ดีเลยทีเดียว Pentagon ไม่รอช้าที่จะคัมแบ็กครั้งแรกกับมินิอัลบั้มชุดที่ 2 Five Sense และเพลงโปรโมท Can You Feel It พร้อมกับกิจกรรม showcase ที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย เรียกได้ว่าปีแรกของการเดบิวต์ Pentagon มีกิจกรรมให้ทำมากมายสมกับเวลาที่ต้องเลื่อนมานานเลยทีเดียว ขึ้นปี 2017 Pentagon มุ่งกับกิจกรรมเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นเต็มที่ ทั้งการปล่อยอัลบั้มกอริลลาที่นำเพลงของวงมาแปลงเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น และทำยอดขายทะลุไปได้ถึง 10,000 ชุด และคัมแบ็กเกาหลีกับมินิอัลบั้ม Ceremony พร้อมกับเพลงไตเติล Critical Beauty
뻔한 걸 자꾸 말해 뭐해. 뻔한 걸 자꾸 말해 뭐해. 뻔한 걸 자꾸 뭐라 뭐해. 내 맘은 그래.
ในตอนนี้เราเริ่มจะได้เห็นความหลากหลายของแนวเพลงที่ Pentagon ต้องการจะสื่อว่าพวกเขาไม่หยุดอยู่ที่คอนเซปต์ใดคอนเซปต์หนึ่ง ในขณะที่อัลบั้มชุดนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในด้านยอดขายมากนัก ในช่วงนี้เองที่สมาชิกวง โดยเฉพาะหัวหน้าวงอย่างฮุย เริ่มที่จะเดินรอยตามรุ่นพี่ศิลปินค่าย Cube ในบทบาทของนักแต่งเพลง
사랑하지 않기를 원해. Yeah. 멈출 수 없는 기억 속에 Every day, every night 내 머릿속은 너밖에 안 보여. 한 줌의 재가 되길 바래. Yeah.
Yeah. 매일 반복해 널 지우는 일 뼛속까지 시려 조각들에 찔린 느낌 다시 돌아보니 눈부시게 빛나는 길 부디 흔적 없이 너를 남겨두질 않길. Yeah.
Yeah. 더 이상 never ever 내 맘은 또 왜 널 채워.
We're not forever. 눈물로 채워 슬픈 엔딩으로 끝난 우리 두 Never.
เพลง Never ผลงานของฮุย ที่ได้อีดอนและอูซอกมาช่วยแต่งคำร้องให้ กลายไปเป็นหนึ่งในเพลงที่ใช้ในการแข่งขันของรายการ Produce 101 Season 2 และประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เมื่อเพลงนี้สามารถไต่ชาร์ตไปได้ถึงอันดับหนึ่งในทุกชาร์ต ทั้ง Melon, Mnet, Bugs, Soribada และ Naver กลายเป็นเพลง Real Time All Kill ไป ส่งผลให้ฮุยกลายเป็นที่รู้จักในฐานะนักทำเพลงฝีมือดี และเขาก็ได้รับโอกาสสำคัญอีกครั้ง ในการทำเพลงเดบิวต์ให้กับวงที่ชนะเลิศจากรายการอย่าง Wanna One ซึ่งเขาก็ได้แต่งเพลงที่ชื่อว่า Energetic โดยได้อูซอกมาช่วยเขียนเนื้อเพลงให้ด้วย Energetic กลายเป็นหนึ่งในเพลงที่ประสบความสำเร็จที่สุดในปีนั้น ทั้งสถิติ All Kill ต่อเนื่อง และยังสามารถคว้าถ้วยรางวัลจากรายการเพลงไปถึง 15 ถ้วย นี่ทำให้ฮุยเปลี่ยนจากสถานะนักทำเพลงที่น่าจับตามอง ไปสู่อัจฉริยะในชั่วข้ามคืน Pentagon ปิดปี 2017 ไปด้วยการโปรโมทมินิอัลบั้มอีก 2 ชุด คือ Demo 01 และ Demo 02 กับแนวเพลงที่มีความเป็นตัวเองมากขึ้น นั่นก็เพราะฮุยที่ถูกยอมรับจากวงการเพลง เข้ามาควบคุมและ produce เพลงเองทั้งหมดร่วมกับสมาชิกในวง นับแต่นั้น Pentagon ก็ถือเป็นวงที่มีโปรดิวเซอร์เป็นของตนเอง โดยแทบจะไม่ใช้บริการนักทำเพลงคนอื่น มาทำเพลง title โปรโมทให้กับวงอีกเลย
Like this. 이제는 울지 않아. 세상에 소리 질러 oh yeah. 넘어져 무릎에 피가 나도 계속 달려갈게 Like this. 절대 멈추지 않아.
ถ้าบอกว่าปี 2017 เป็นปีที่ฮุยเป็นที่รู้จักในฐานะของนักทำเพลง ปี 2018 ก็เป็นปีที่ Pentagon เป็นที่รู้จักในฐานะวงไอดอลที่มีเพลงดีมีคุณภาพ เมื่อ Positive มินิอัลบั้มชุดที่ 6 ได้วางจำหน่าย และมีเพลง title นามว่า Shine
널 사랑하는 찌질이 찌질이 그래 나는 머저리 머저리 난 너한테는 거머리 겉절이 이 세상 너 하나면 돼. Baby I'm only yours oh, oh, oh. I'm only yours oh, oh no. 나나나나나나 결국에 난 내 사랑 앞에선 늘 찌질이.
ในช่วงแรกของการวางจำหน่าย Shine ไม่ได้เป็นที่พูดถึงหรือรู้จักในวงกว้างแต่อย่างใด แต่ด้วยทำนองเพลงที่ติดหูและท่าเต้นสุดติดตา ก็เกิดกระแสปากต่อปาก ทั้งจากคนในวงการและในหมู่คนทั่วไป เพลง Shine จึงค่อยๆไต่อันดับชาร์ตเมลอนจาก 500 กว่าๆขึ้นมาสู่ 186 และภายในเวลาไม่กี่วัน เพลงก็ได้ขึ้นไปถึงอันดับ 95 กลายเป็นเพลงแรกของวงที่ทำลายกำแพงท็อป 100 ได้สำเร็จ และขึ้นไปพีคถึงอันดับ 16 จากความสำเร็จนี้ทำให้ Cube ขยายเวลาในการโปรโมทเพลงขึ้นไปอีก 2 สัปดาห์ เพลงนี้ยังติด Top 10 Billboard World Digital Song Sales Chart อีกด้วย ยังไม่พอ MV เพลงนี้ยังเป็นเพลงแรกที่ยอดวิวทะลุ 100 ล้านวิว และยังถูกเสนอเข้าชิงเป็น Song of the Year จากหลายเวทีทั้ง Genie Music Award Mnet Asian Music Award อีกด้วย แม้ในปีนั้น Pentagon จะไม่ได้รางวัลใดๆ แม้แต่ถ้วยในรายการเพลง แต่ Shine ก็กลายเป็นเพลงหนึ่งที่ดังที่สุดในปี 2018 และกลายเป็นเพลงชาติของวงนับแต่นั้นมา ทุกอย่างดูเหมือนกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น แต่พวกเขาก็ต้องพบกับจุดเปลี่ยนอีกครั้งหลังจากนี้ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไว้มาติดตาม part ต่อไปกันครับ
언제나 내 맘은 no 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 아름다운 그대와 걸어가고 싶어.
Everybody knows 한 가지 말할 게 있어. Listen to my heart. 난 네 앞에 서면 떨려. 그래 Love you love you love you like you like you like you. 너를 사랑해.